สวัสดีครับเจอกันแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะอาจมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วนะครับอ่าช่วงนี้ก็แมคโครเข้ากันเยอะนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรถแมคโครนะของยี่ห้อ Caterpillar เลยตามชื่อตัวคลิปเลยนะฮะเป็น Caterpillar สามสองศูนย์ อี นะครับอ่าก็เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะจากทางค่าย Caterpillar ที่ญี่ปุ่นของเขาเลยนะตอนนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัว E เนี่ยก็แน่นอนนะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับรูปทรงนะฮะของเขาเนี่ยที่เป็นรูปทรงโฉมใหม่นะถ้าเกิดท่านไหนที่เล่นรถขุด Cat มาอยู่แล้วนะฮะก็น่าจะทราบทันทีเลยนะว่ารูปทรงของเขาเนี่ยเป็นรูปทรงแบบใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะรูปทรงของเขาก็จะดูบึกบึนนะฮะดูแข็งแรงแล้วก็ดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเทียบให้ดูมือนะครับโหเบิ่มเริ่มเทิมเลยนะตัวนี้นะครับอ่าก็ถือว่าออกแบบมาเท่มากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากจะเทียบรุ่นนะฮะกับรถบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดเทียบกันตรงๆเลยเทียบปีกันเนี่ยนะฮะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว สามสองศูนย์ จี ซี บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ต่างกันตรงที่ว่าเจ้าตัวรหัส จี ซี เนี่ยเขาจะเป็นโมเดลที่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าตัว สามสองศูนย์ อี ตัวนี้เนี่ยจะมาจากญี่ปุ่นเดิมๆแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับอ่าต่างกันที่จุดผลิตนะแล้วก็ตัวโมเดลของเขาเนี่ยเลขโมเดลข้างหลังเนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะครับเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าโมเดลนี้ผลิตที่ประเทศนี้โมเดลนี้ผลิตที่ประเทศนี้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าปีเนี่ยก็จะเป็นปีเทียบเท่ากับตัว สามสองศูนย์ จี ซี นั่นเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูฝาข้างก่อนนะครับไหนๆเราอยู่ตรงนี้แล้วเปิดออกมานะครับฝาข้างฝั่งนี้เนี่ยก็แน่นอนนะก็จะเหมือนกับพวก สามสองศูนย์ ดี ทั่วไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะกรองอากาศและก็หม้อแบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราจะ service ก่อนการใช้งานรถตอนเช้าอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถเปิดฝั่งนี้แล้วก็เอาลมทำความสะอาด service ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตามสไตล์เครื่องจักรของ Caterpillar นะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวสวิตช์เปิดเป็นแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะหน้าตาฝั่งข้างก็จะประมาณนี้นะ สามสองศูนย์ อี นะครับตีตาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้นะครับบอกเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับตัวรถขุด Cat ทั่วไปนะครับจะมีโลโก้ Cat เท่ๆนะฮะเด่นๆแบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เป็นสไตล์นะแล้วก็กล้องหลังก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับนี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างสวยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนั่นเองนะครับนี่นะฮะ คลิปนะครับแห้งดีหมดนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตามตรงตามสายเนี่ยแห้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะ Cat สามสองศูนย์ อี นะครับแล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บของของเขานั่นเองนะครับนี่นะฮะสวยนะคันนี้นะครับ boom arm นะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะฮะ นี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า boom arm มีฝั่งหนึ่งก็แน่นอนนะรอยร้าวรอยดามไม่มีเช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปนะฮะด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องของเจ้าคันนี้ไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นมาด้านบนนะก่อนที่จะไปเปิดเครื่องยนต์ดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาแวะดูในส่วนของมอเตอร์สวิงนะและก็แผง control ของเขากันก่อนนะครับนี่ก็อยู่ตรงกลางเหมือนรถขุดตัวสามหนึ่งสองเอ่อ สามหนึ่งศูนย์ ดี ทั่วไปนะครับอยู่ตรงกลางเช่นกันนะและก็สภาพของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากนะตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่นะครับเนี่ยนะฮะสายสึงนี่สวยหมดนะครับรอยแตกหรือว่ารอยรั่วซึมของตัวสายไฮดรอลิกเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะหลังคงหลังคาสวยหมดนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคนี่นะครับฝาสวยนะตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องเปิดดูเครื่องยนต์กันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ตามสไตล์รถขุดนะฮะที่เป็นรถขุด ยี่สิบ ตันทั่วไปนะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง หก สูบเทอร์โบนั่นเองนะและก็ในส่วนของอัดเครื่องของเขาตัวนี้จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CAT นะครับ ซี หกจุดหก นั่นเองก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของเจ้าตัว สามสองศูนย์ อี คันนี้นะครับอ่าแรงแน่นอนนะตัวนี้บอกเลยนะครับ เนี่ย สภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีมากนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับตามประกงประเก็นเอยตามสายพวกนี้เนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็ทำงานแน่นๆแล้วก็นิ่ม smooth ดีมากๆเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปในส่วนของที่นั่งน้ำมันขับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มนะฮะและก็แรงตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนะครับไปนี่นะฮะถัดขึ้นมานะครับตัดมาในส่วนของสภาพด้านบนที่นั่งคนขับนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว สามสองศูนย์ อี คันนี้นะครับเบาะเนี่ยก็จะมีการเล่นลายสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆแบบนี้นะแล้วก็มีโลโก้ CAT ตีตาตรงกลางเบาะแบบนี้เลยนะครับนี่เท่มากนะหน้าจอก็เป็นหน้าจอสีแบบใหม่นะครับแล้วก็พวกกล้องลงกล้องหลังเนี่ยก็มีมาให้ชัดเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวขอปิดไฟกันนิดนึงนะครับอันนี้ผมเปิดไฟไว้นะเพื่อความหล่อเวลาถ่ายรูปนะครับนี่นะฮะหน้าจอกล้องหลังชัดแจ๋วนะครับนี่นะฮะหน้าจอนะครับไอ้พวกแผงควบคุมด้านข้างก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันนะครับ ประตูก่อนนะครับนี่แอร์เอิงนะฮะมาเย็นพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับ มาลองขับ test ปั๊มกันนะครับ นี่นะฮะไม่ต้องลองอะไรเยอะนะครับพวกนี้ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับลูกค้าครับพวกแรงปั๊มนะฮะความวงความไวในการทำงานของเขาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องลองอะไรเยอะนะครับค่อนข้างที่จะแรงตามไม้ตามมือดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ อ่ากวักเข้ากวักออกนะครับโหปืดปาดดีมากๆครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ <laughs> ไวจัดนะครับนี่นะฮะความแรงนะครับขอให้บอดนะครับนี่ตามไซ CAT นะครับแรงปืดปาดนะครับนี่นะฮะ นิ่มด้วยนะ control นี่นิ่มมากนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะอ่าโอเคในส่วนของปั๊มถือว่าแรงดีหมดนะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่นะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับ ขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับนี่นะฮะ ก็สู้แรงดีหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าปั๊มแรงตัวเดินแรงนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะไอเอิงก็มาเย็นครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว Caterpillar สามสองศูนย์ อี คันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับรถลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสดมากๆนะตามตามรุ่นใหม่เลยแล้วก็พวกระบบนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็มาครบหมดที่สำคัญเนี่ยแรงดีแล้วก็ทำงานได้ไวนิ่มดีมากๆนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ อี คันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่ารักมากๆนะอยู่แค่ล้านปลายเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับอ่าล้านปลายเท่านั้นนะถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจรีบจับรีบจองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ